บุกรวบนายกบางปลาญาติคนโตบ้านใหญ่เมืองปากน้ำคาเงินสินบนกว่า2 ล้านสังคมจับตารัฐมนตรีช่วยชาดาจะสั่งให้ลาออกเช่นปมลูกเขยไหม กองปราบบุกรวบนายชนินทร์นายกอบต.บางปลาจังหวัดสมุทรปราการคาเงินสินบนกว่า2 ล้านบาทโดยกล่าวหาว่าร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับเงินเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการตามหน้าที่และร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบสังคมยิงคำถามรัฐมนตรีช่วยชาดาจะสั่งให้ลาออกเพื่อรักษามาตรฐานทางการเมืองท้องถิ่นเช่นเดียวกับกรณีลูกเขยของตนหรือไม่ชี้ขนาดเขยในไส้ท่านยังฟันได้ไม่ไว้หน้ากรณีนายกบางปลาชาวบ้านเขาก็หวังว่าท่านจะใช้มาตรฐานเดียวกันนะจ๊ะ
แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรี เพื่อให้จังหวัดจัดการเลือกตั้ง จังหวัดจัดการเลือกตั้ง ถ้าไม่ทำแบบนี้การที่รอพักปฏิบัติหน้าที่จนคดีเสร็จเป็นการเอาเปรียบและ ปล่อยทิ้งพี่น้องประชาชนในตำบลตลุกดู วันนี้ถ้าคุณลาออกปุ๊บกระบวนการก็คือ มีการจัดตั้งเลือกตั้งใหม่ ใครจะลงก็ว่ากันไปตามระบบนี่ถือว่าเป็นมาตรฐานของสังคมไทยในทางการเมืองท้องถิ่นนะครับ
8 พฤศจิกายน 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตำรวจสอบสวนกลาง CIB โดยกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้สั่งการให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพันตำรวจเอกประสงค์เฉลิมพันธ์รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจปปป.พันตำรวจเอกขวัญชาติวงขจรไพบูลย์รองผู้บังคับการปปป.พันตำรวจเอกสมบัติมาลัยผู้กำกับการ2บก.ปปป.ร่วมกับสำนักงานปปท.ภายใต้การอำนวยการของนายภูมิวิสารเกษมสุขเลขาธิการคณะกรรมการปปท.และนายกิติพงษ์ชัยยุทธนักสืบสวนชำนาญการพิเศษสำนักงานปปช.ภายใต้อำนวยการของนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช.และนายไพโรจน์นิยมเดชาผู้อำนวยการกลุ่มสืบสวนและปฏิบัติการข่าว2ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาคือ 1. นายชนินทร์อายุ 61 ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 1 ที่ 24/66 ลงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 2. นางสาวพรหมณีอายุ 44 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 1 ที่ 25/66 ลงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 โดยกล่าวหาว่าร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับเงินเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการตามหน้าที่และร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ สถานที่จับกุมที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ของกลางเงินสดจำนวน 2,271,427 บาท และอาวุธปืนยี่ห้อสมิธแอนด์เวสสันขนาด 9 มิลลิเมตร พร้อมเครื่องกระสุนปืนจำนวน 11 นัด พฤติการกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอบางปลา จังหวัดสมุทรปราการว่ามีเจ้าหน้าที่ระดับผู้บริหารของอบต.บางปลา อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ มีพฤติกรรมเรียกรับเงินสินบนจากผู้ประกอบการเพื่อแลกกับการออกใบอนุญาตขุดดินและถมดิน และใบอนุญาตการเปลี่ยนแปลงการใช้อาคารตามพรบควบคุมอาคาร พุทธศักราช 2522 โดยก่อนหน้านี้มีผู้ประกอบการรับเหมาขุดดิน เข้าไปติดต่อยื่นคำร้องขออนุญาตขุดดินในพื้นที่ แต่ปรากฏว่าถูกผู้บริหารของอบต.บางปลาเรียกเข้าไปคุยเจรจาขอเงินค่าดำเนินการเป็นเงินจำนวน 2,600,000 บาท เพื่อแลกกับการออกใบอนุญาตขุดดินให้ ซึ่งโดยปกติแล้วในการขออนุญาตขุดดินดังกล่าวจะเสียค่าธรรมเนียมให้ทางราชการเพียง 500 บาท แต่ถูกผู้บริหารของอบต.บางปลาเรียกรับเงินจากผู้ประกอบการเป็นเงินจำนวน 2,600,000 บาท แต่ขอต่อรองเหลือ 2 ล้านบาท และต่อมาผู้ประกอบการได้ไปขอใบอนุญาตการเปลี่ยนแปลงการใช้อาคารตามพรบควบคุมอาคาร แต่ถูกผู้บริหารของอบต.บางปลาเรียกเงินตารางเมตรละ 30 บาท รวมเป็นเงิน 360,000 บาท ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องและไม่เป็นธรรมต่อผู้เสียหาย จึงได้นำหลักฐานที่เป็นภาพบันทึกเสียงวิดีโอการเรียกรับเงินดังกล่าว มายื่นต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปปป.เพื่อร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมโดยทางบก.ปปป.ได้รับคำร้องทุกข์เรื่องดังกล่าวไว้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนแล้ว พบว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนเพียงพอ จึงขออนุมัติหมายจับต่อศาลอาญาทุจริตภาคหนึ่ง ต่อมาเวลาประมาณ 11 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปปป.ได้ร่วมกับปปช.และปปท.นำกำลังเข้าจับกุมตัวนายชนินทร์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา และนางสาวพรหมณีผู้ช่วยนักจัดการงานทั่วไป จึงได้แจ้งพฤติการและข้อกล่าวหาให้ผู้ต้องหาทั้งสองทราบพร้อมแจ้งสิทธิตามกฎหมายให้ทราบนอกจากนี้ยังได้ตรวจค้นพบเงินสดในโต๊ะทำงานจำนวน 2,271,427 บาทและตรวจยึดปืนยี่ห้อสมิธแอนด์เวสสันขนาด 9 มิลลิเมตรพร้อมเครื่องกระสุนปืนจำนวน 11 นัดสอบปากคำเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสองยังให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาจึงได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปที่บก.ปปป.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแหล่งข่าวใกล้ชิดนักการเมืองระดับบิ๊กเมืองสมุทรปราการให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่านายชนินยังเป็นญาติกับคนโตบ้านใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลเมืองปากน้ำผู้ล่วงลับอีกด้วยเมื่อย้อนไปถึงเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2566 กรณีตำรวจบก.ปปป.จับมือเจ้าหน้าที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.รวบรวมหลักฐานขออำนาจศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางออกหมายจับกุมนายวีรชาติรัศมีอายุ 45 ปีนายกเทศบาลตลุกดู่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีลูกเขยนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยพร้อมพวกรวม 5 คนข้อหาเรียกรับสินบน 600,000 บาทจากผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการระบบท่อประปา 2 โครงการเบื้องต้นกลุ่มผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาใช้ตำแหน่งหน้าที่พร้อมหลักทรัพย์เงินสดคนละ 400,000 บาทยื่นประกันตัวต่อชั้นสอบสวนพนักงานสอบสวนมีความเห็นอนุญาตเพราะเห็นว่ามีหน้าที่การงานที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งและไม่มีพฤติกรรมหลบหนีโดยในวันนั้นนายชาดากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าได้สั่งให้นายวีรชาติที่เป็นลูกเขยลาออกจากการเป็นนายกเทศมนตรีแล้วเมื่อ 23 นาฬิกาของคืนวันที่ 24 ตุลาคม 2566 เพื่อเปิดทางให้จังหวัดจัดการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีคนใหม่ไม่ให้เกิดสุญญากาศการบริหารท้องถิ่นเพราะหากให้รองนายกเทศมนตรีมารักษาการแทนท้องถิ่นก็ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ใดๆได้จนครบวาระหรือเมื่อคดีเสร็จสิ้นจึงเป็นการถ่วงความเจริญการพัฒนาท้องถิ่นดังนั้นจึงต้องรักษามาตรฐานทางการเมืองท้องถิ่นและให้ประชาชนไปเลือกตั้งใหม่ซึ่งไม่ว่าใครจะลงสมัครรับเลือกตั้งก็ให้เป็นไปตามระบบและในฐานะที่ตนเป็นคนใกล้ชิดกับนายวีรชาติก็ยิ่งจำเป็นต้องแสดงความรับผิดชอบมากกว่าผู้อื่นเพราะไม่ว่าจะจับบุคคลใกล้ชิดหรือไม่จับก็ย่อมต้องถูกสังคมด่าแต่ยืนยันว่าตนเองในครอบครัวไม่มีปัญหาใดๆซึ่งตนในฐานะพ่อก็ต้องโอบกอดลูกๆทุกคนด้วยความรักและความอบอุ่นและเดินไปด้วยกันไม่ว่าทางเดินข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ครอบครัวของตนเองยังรักกันรวมถึงตนเองก็ยังทำหน้าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเสร็จสิ้นแล้ววันนี้สังคมตั้งคำถามว่าทั้งสองเหตุการณ์นี้เหมือนกันคือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐประพฤติทุจริตต่อหน้าที่โดยมีพฤติกรรมเรียกรับสินบนเหมือนกันเป๊ะแต่ที่ต่างกันคือคนหนึ่งคือลูกเขยอีกคนคือผู้ใต้บังคับบัญชาแต่เมื่อท่านชาดาได้ลั่นวาจาประกาศว่าต้องรักษามาตรฐานทางการเมืองเพื่อให้ประชาชนมีโอกาสเลือกตั้งใหม่เพราะหากให้รองนายกเทศมนตรีมารักษาการแทนท้องถิ่นก็ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ใดๆได้จนครบวาระหรือเมื่อคดีเสร็จสิ้นจึงเป็นการถ่วงความเจริญการพัฒนาท้องถิ่นแม่มันช่างได้ใจประชาชนคนไทยทั้งประเทศเสียยิ่งนักแต่ประชาชนก็ยังคงตั้งตารอชมผลงานท่านชาดาอีกเช่นกันว่าท่านจะใช้มาตรฐานเดียวกันทุกท้องถิ่นไหมว่าก็ว่าเถอะขนาดเขยในไส้ท่านยังฟันได้ไม่ไว้หน้ากรณีนายกบางปลาชาวบ้านเขาก็หวังว่าท่านจะใช้มาตรฐานเดียวกันนะจ๊ะสืบจากข่าวรายงาน